เสบียงพร้อมแล้ว
อยู่ได้อีก2 วันอะ
เออแล้วนี่กลับไปทำอะไรกันดีอะ
เล่น Roblox ไหมพี่เพิ่งเติมเองอะ
เออเอาดิ
เติมอีกแล้ว
พี่อะไม่เน้นเก่งพี่เน้นเติม
โอ้โห ถ้าเจ้าของเกมมีลูกค้าแบบพี่ชิวเยอะนะ รวยตายอ่ะ
<laughs> ไม่จริงอะ
แล้วเล่น Roblox เล่นแบบอะไรดีอะ
ปลูกสวนไหมพี่โคตรติดเลยช่วงเนี้ย ถ้าไม่มีตังค์อ่ะแต่พี่ยืมผลไม้ไปขายเลย
เอาดิฉันไม่มี
เฮ้ยเป็นไร
นู่นดิ
น้อง น้องมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
นั่นดิ
ทำไมไม่กักตัวอยู่ในบ้านนะ
น้อง
เอ้ากลับมากันแล้วเหรอ
ใช่ พวกพี่อะกลับมากันแล้วแต่น้องอะมาทำอะไรตรงนี้
ใช่
เอ้าน้องก็มาอยู่ด้วยไง
ฮะอยู่ด้วย บ้า
จะมาอยู่กับพี่ได้ไง
นั่นดีน้องเป็นโควิดอยู่อ่ะ
ใช่
โควิดน้องหายแล้ว
หาย หายอะไรรู้ได้ไงว่าหายอ่ะ
ก็น้องตรวจแล้วไม่มีเชื้อแล้วพรุ่งนี้น้องจะไปโรงเรียนแล้ว
ไหนตรวจแล้วอ่ะไหนเอามาให้พวกพี่ดูดิ
ใช่
เอามาให้ดูเลย
ระแวงกันจัง อ่ะ
โอ้ย หยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นไม่แหละน้องเข้ามา
ใช่
เอ้าก็จะดูที่ตรวจโควิดก็จะเอามาให้ดูนี่ไง
ไม่ต้องเข้ามา วางไว้ข้างล่างเดี๋ยวพี่ไปดูเอง
ใช่
โอ้ย
แล้วก็ ถอยออกไปด้วย
ถอยเลย
โอ้โห โคตรเยอะ
น้องไม่ต้องเข้ามานะ
เฮ้ยขีดเดียวแสดงว่าหายแล้ว
เชื่อได้เหรอจะหายแล้วแต่ก็ยังมีเชื้อโรคติดตามตัวน้องอยู่เราอะอาจจะติดก็ได้นะ
เออใช่
อะไรอีกอะต้องการอะไรอีก
แล้ว น้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อยยังเนี่ย
ใช่
อาบแล้ว
ถูสบู่ยัง
ถูแล้ว
แล้วสระผมยัง
สระแล้ว
แปรงฟันนะ
โอ้โหเปงแล้ว
แล้วเวลาอาบน้ำอ่ะถูทั่วร่างกายหรือเปล่า
ใช่ถูเกลี้ยงหรือเปล่า
ใช่มันต้องถูจากหัวไปถึงเท้าเลยนะน้อง
โอ้โหเจอระเวงอะไรกันขนาดนั้นน้องหายแล้ว
ถึงหายแล้วแต่ก็ยังไม่ปลอดภัย
ใช่
โอ้ย กินขนมต่อดีกว่า
จะเอาไงดีอะ
ก็อยู่ห่างๆน้องไว้ก่อน เอากับข้าวไปวางก่อน
อืม
โอ้โห นี่เราน่ารังเกียจขนาดนี้เลยเหรอ
ทุกคนคิดว่าน้องหายจริงเปล่า
ก็คงจริงอะไม่งั้นแม่คงไม่ปล่อยน้องออกมา
แล้วน้องต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับพวกเราทำไงดีอะ
ช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างแล้วกัน
เฮ้ย ร้อน ไปข้างในดีกว่า
แค่นี้คงห่างพอเนาะ
โหห่างขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอก
แต่มันก็ยังร้อนอยู่ดีนะ
มาแล้วมาแล้ว
น้องหยุดหยุดหยุด
หยุดอยู่นั้นเลย
ทำไมอ่ะ
จะเข้าหาว่าวินทำไม
ใช่
ใครบอกเข้ามาหา น้องจะไปเอาพัดลม
อ้าว
อ้าว อ๋อ เอาพัดลม
น้องเดินได้แล้วใช่ปะ
เชิญ
เออถ้าอยู่อย่างนี้ก็คงอยู่ได้แหละมาเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมมันเหรอ
เออ ใช่
อืม
เล่นเกม
ใช่
เล่นด้วยดิ
เล่นด้วย
หยุ
โอ้ย
ด
จะเล่นด้วย น้องไม่ต้องเข้ามาก็ได้
ใช่นั่งเล่นตรงนู้นก็ได้
ใช่ตรงนู้นก็เล่นกับพวกเราได้
ใช
ใช่่
ก็น้องอยากมานั่งเล่นด้วย จะได้สนุกสนุก
นั่งตรงนู้นก็สนุก ปลอดภัยกว่าเยอะ
ใช่โซฟาก็นุ่มนั่งสบายนั่งตรงนู้นดีกว่า
จริง ตรงนู้นอ่ะมันมีที่พิงนุ่มนั่งสบาย ตรงเนี้ย ที่พิงอ่ะเป็นไม้มันแข็ง เดี๋ยวปวดหลัง เอาตรงนู้นดีกว่า
โอ้โห ดูเป็นห่วงน้องกันจังเลยเนาะ
เออ เราจะนั่งสบายไงตรงนู้นอ่ะ
ใช่นั่งตรงนู้นเถอะ
ใช่
ก็ได้น้องนู้นก็ได้ เดี๋ยวน้องจอยไปนะ
เออ จอยมาเลยจอยมาเลย
โอ้ยโคตรหนุกเลย
หิวข้าวแล้วกินข้าวกัน
ไป
โอ้ยหยุดหยุดน้องทำอะไร
เอ้าก็จะไปกินข้าวกันไม่ใช่เหรอน้องก็จะไปกินด้วยน้องหิว
เอ้าน้องก็หิวอ่ะ
เอ้าหิวดิน้องคนนั้นไม่ใช่หุ่นยนต์
เออเนาะคนไม่ใช่หุ่นยนต์ งั้นน้องไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ด้วย ที่จับเนี่ย
ที่เอา ไปดิ พกไปด้วย
แล้วเจ๊ซื้อกับข้าวอะไรมาบ้างอ่ะ
ซื้ออะไรมาบ้างอะเหรอ แกงเขียวหวาน แกงส้ม
มีอะไรอีกอะ
แล้วก็ยำ
โอ้โหซื้อมาแต่แกงน้องจะกินอะไรเนี่ย
กินอะไรอ่ะ ไข่พวกเจ๊ก็ทอดกินกันหมดแล้ว
นั่นดี
เอางี้เดี๋ยวพวกเจ๊ไปซื้อไข่พะโล้ให้เอาไหม
อืม
ไข่พะโล้เหรอเอ้า
งั้นปะ
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
น้องไม่ต้องไปนั่งอยู่นี่แหละ
ใช่มันเหนื่อยมันไกล
ใช่เดี๋ยวเจ๊ซื้อมาให้อยู่นิ่งๆเลย
ไม่ต้องไปหรอก
น้องไม่ได้จะไปด้วยสักหน่อย
เอ้าแล้วจะลุกไปไหนอ่ะ
เออ
ฉันจะไปขี้ปวดขี้
อืม
ปวดขี้
เออ
พวกเราไปกันเถอะ
เออไปไปไป
อ้าวไปไหนกัน
เอ้าแม่
ฮะจะไปไหนกัน
จะไปซื้อไข่พะโล้ให้น้องอะดิแม่
ใช่
แม่ น้องหายจากโควิดแล้วชัวร์เหรอ
เออนั่นดิ
เออ
หายแล้วตรวจมา2 วันแล้วเมื่อวานก็ตรวจวันนี้ก็ตรวจพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วพวกเราก็ดูน้องด้วยแล้วกัน
เออ
โอเคหายแล้ว
งั้นพวกเราไปซื้อไข่พะโล้ให้น้องนะ
ไป
ทุกคนคะน้องหายเป็นโควิดแล้วนะคะส่วนแม่แพนยังไม่หายเลยแต่ใกล้หายแล้วนะคะแล้วทุกคนคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ
พวกเราเลิกระแวงให้เรามั้งน้องหายแล้วแหละ
เออ เล่นระแวงเหอะใช้ชีวิตโคตรลำบากเลย
อืม
นั่นดิไปซื้อข้าวให้น้องกัน
อืม